ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีๆในนี้ แต่ครั้งหนึ่งผมเคยเจอ magazine ของปืน semi-auto ที่ผมเคยใช้อะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งเดียวและครั้งแรกที่ผมเคยเจออะไรดีๆ แต่ดูเหมือนว่าที่นี่โดน loot ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะออกไปข้างนอกดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Airfield สถานที่ที่อันตรายที่สุดในเกม Survivor ทั้งหมด เฮ้ย เสียงชักปืน
Hello?
มันยิงผมก่อน มีการทักทายก่อนยิงด้วย กลับเข้าไป ออกมาทำไม กลับเข้าไปในห้อง แหม ใครจะไปรู้นะว่าแอบอยู่ในนี้ ฮัลโหล สวัสดีครับ YouTube ครับผม Steel Series นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Miscreate ผมมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเลยกลับมา อืม ไม่ทันไรปัญหาก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะมีคนสองคนไล่ฆ่า Survivor หนึ่งคน คนแรกใส่เสื้อสีม่วง อีกคนหนึ่งหมวกกันน็อกสีเหลือง ส่วนคนกลางผมไม่เห็น <laughs> ผมสังเกตแค่คนแรกแล้วคนสุดท้าย คนกลางผมไม่สังเกต แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาต้องการให้เราช่วย ถ้าเราไปช่วยทัน แล้วผมคิดว่าผมน่าจะมีกระสุนมากพอนะ ก็ไม่แน่เหมือนกัน คือว่าผมไม่ได้เล่นเกมยิงมาตั้งนานแล้วหลังๆผมเล่นแต่พวก Ragnarok อะนะ ไม่ได้เล่น ไม่ได้จับเกมยิงมา โอ้ ไม่รู้เลย อาทิตย์กว่าแล้วมั้ง ไม่ก็มากกว่านั้นนะ แต่ตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดห้าใน Ragnarok แล้ว ฟินสุดๆ เสียงปืนก็ได้เงียบลงแล้วนะครับ สักพักหนึ่งแล้ว ผมก็ขอเดาว่าไอ้น้องคนนั้นมันคงไม่รอดหรอก แต่อย่างน้อยผมจะช่วยเขาแก้แค้นแล้วกัน ผมจะส่งสองคนนั้นกลับไปจุดเดียว ก็คือว่าฆ่ามันทิ้งอะนะ รีเซ็ต แต่ก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้เล่นเกมยิงมาพักใหญ่แล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยแม่นเหมือนที่ผมเคยเป็น แต่ของแบบนี้ผมแค่ต้องใช้เวลา warm up แค่ชั่วโมงกว่าๆผมก็อยู่ในฟอร์มเดิมแล้วล่ะ <coughs> ก็เราเดินวนมาเป็นตัว U นะครับ รู้อย่างนี้ผมก็น่าจะตัดหน้ามาก่อน แต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมคิดว่าผมไปช่วยไม่ทันแล้วล่ะ ผมเลยมาหากระสุนหน่อยดีกว่า ถ้าเจอ แต่เราก็เสียเปรียบอยู่นะ เพราะเราไม่มีปืนไรเฟิลยิงระยะไกล ผมก็มีแต่แมกนัมเนี่ยแหละที่ผมคิดว่าพึ่งพาได้มากที่สุดในตอนนี้ อย่างน้อยก็โดนหนึ่งนัดอะนะ อย่างที่ผมบอก <laughs> ไม่ได้เล่นเกมยิงนาน เหมือนจะห่วยไปเยอะเลยเนี่ย แต่คุณรู้อะไรไหม การที่เราจะเล่นเกม shooter เก่งเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครแม่นกว่ากันหรอกครับ สำหรับผมนะ ผมอาจจะเป็น ซี เอส โก Global Elite ที่แบบว่าเล็งห่วยที่สุด แต่ผมก็สามารถขึ้น Global Elite คนเดียวได้ แลกกันไป แลกกันไป แต่ดูเหมือนว่ามันจะรู้แล้วว่าเราอยู่ไหน เพราะฉะนั้น ผมต้องไปหาที่ใหม่ก่อน แล้วก็ต้องหาวิธีเข้าใกล้สองคนนั้น เนื่องจากปืนของเราเนี่ยเป็นปืน เก้ามอมอ แล้วก็นะ มันไม่แรง แล้วมันยิงระยะไกลไม่ได้ ถึงแม้ผมจะยิงโดนเมื่อกี้นัดหนึ่ง แต่ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงสู้กับไรเฟิลหรอก อ้าว นั่นไงไอ้น้อง ใส่เสื้อสีม่วง นอนตายอยู่ตรงนี้ แต่อย่างน้อยมันก็หนีมาค่อนข้างไกลนะ ก็พยายามหนีได้ดี แต่ยังไม่ดีพอ มันค่อนข้างหนีคนยากเลยนะเกมเนี่ย เวลาเราโดนใครล่าแล้วเนี่ย โดยเฉพาะโดนผมล่า แล้วสองคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว ผมว่าผมต้องเข้าตึกนั้นแล้วล่ะ เพราะว่าเราจะได้โอเวอร์วิวดีกว่า ดีไม่ดีอาจจะโดนยิงจากข้างหลังก็ได้ถ้าเราอยู่ตรงนี้นานเกินไป เลือดไหล ไม่รู้กี่นัด แต่ที่รู้เลือดไหล อื้อหือ เขาพลาดไปได้ยังไง ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห มันเล่นสน่วมเลย ไหนดูซิมีอะไรมั่ง ไอ้โจรถอย ไล่ฆ่าเฮ้ย what the fuck เฮ้ย ทำไมเกมมันไปเองอะ กระโดดอะไรไม่ได้เลย โอเคได้ละ เออ กระสุนหมดลืมไป โอเค ตอนนี้เราต้องหนีก่อนนะครับ โอ้โห มัน teleport เป็นด้วย หึ ศพหายไปศพหนึ่ง ว่างเปล่า ขโมยสินะ ผมก็ว่าแล้วตอนที่ผมอยู่ในบ้านนั้น ได้ยินเสียงใคร ครั้งแรกนึกว่าไอ้ teleport มันเดินผ่านที่ไหนได้ ไอ้หัวขโมยนี่เอง อุตส่าห์เสี่ยงตายเมื่อกี้ แล้วก็มีคนมาขโมยของเหรอ เฮ้อ ไม่ใช่วันนี้แน่ๆ โดนแมกนัมสองครั้ง หรือว่าสองนัดนะ แล้วก็โดน เอช เค อีกหนึ่งนัด ยังวิ่งได้ปรื้อเลย โอเค สถานการณ์นี้ผมเคยเจอมาบ่อยแล้วนะครับ เวลาที่มีคนแอบอยู่ในพุ่มหญ้าอย่างเงี้ย สิ่งแรกที่คุณจะทำก็คือว่าอย่าวิ่งตรงไปตามเขานะครับ ให้มาอ้อมหลังตรงนี้ แล้วก็ต้องเงียบๆเลยนะครับ แล้วคุณจะต้องเล็งต่ำไว้ตลอด แล้วคุณก็สามารถเก็บงานได้ ถ้าคุณวิ่งไปตรงๆ ก็คุณอาจจะเป็นฝ่ายถูกยิงเอาเองก็ได้นะครับ แต่ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้สอนคนเล่นหรอกนะ แบบว่าสอนวิธีเล่น คือว่าไม่ใช่ห่วงวิชาหรอกครับ ผมแค่ไม่รู้เฉยๆว่าผมจะสอนอะไรใคร แต่ว่าผมสอนคุณสร้างบ้านเลยนะ ผมเคยเรียนวิศวกรมาสามปี ก็เรียนจบอะนะ แต่ว่าพอจบมาแล้วกลัวสร้างบ้านแล้วบ้านห่วยแตก ทำครอบครัวเขาตายหา <laughs> เลย ไม่เอาดีกว่า โอเค ผมก็หมดธุระกับ Airfield แล้ว ก็นี่ก็จะเป็นตัวละครที่ผมเล่นมาตั้งแต่นู่น แบบว่าหลายเดือนที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ตายเลยสักครั้ง แต่ว่าผมจำเป็นต้องทิ้งปืน semi-auto ไปเพราะว่านะ กระสุนมันหายากมากเลย ผมเลยต้องเปลี่ยนมาใช้ลูกซองแทน แต่ว่าตอนที่ผมใช้ปืน semi-auto เนี่ย รู้สึกแบบว่าใครล่ะ จะมาชนะเราได้ ไม่เคยเล่นเกมเรารู้สึกยังไงล่ะ โอ พี ขนาดนี้มาก่อนเลยในเกม Survivor ปืน semi-auto มันดีขนาดนั้นจริงๆอ่ะ แต่ถ้าคุณสงสัยว่าผมกำลังไปไหน ผมลืมของอะไรบางอย่าง ผมเลยต้องกลับไปเอาก่อน กระสุนใกล้หมดแล้วด้วย มันดีที่ว่าไอ้ ไอ้น้องคนนี้มันตายที่พุ่มหญ้าไง เราเลยไปรูทได้สบายๆ คงไม่มีใครมาเช็คแถวเนี้ยหรอก มันก็พยายามหนีได้ดีนะ แต่มุกเนี่ยผมเคยเจอมาบ่อยแล้ว ทิ้งไปเผื่อจะกลับมานะ แล้วดูดิมันมีปืนไรเฟิลด้วย เป็นปืนที่โคตรแร แรพอๆกับ semi อะ แต่ว่ามันไม่มีแม็ก เพราะฉะนั้นผมจะเอาไปทำไม ก็ได้มาถึงปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ เสบียงเราหมด กระสุนเราเหลือน้อย เราเลยต้องมาหาเสบียงเพิ่ม และปั๊มตรงนี้แหละ ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดละ แต่ก็อย่าชะล่าใจ มันเป็นไปได้ที่มันจะมีแบบว่าคนถือปืนสั้นรอ Survivor เข้ามา หรือว่ารอใครเข้ามาก็ได้ ก็ปืนสั้นยิง ผมเคยโดนครั้งหนึ่งเมื่อก่อนนานมาละ ผมเลยจำไง เลยไม่พลาดครั้งครั้งที่สอง โอเค เหมือนจะเคลียร์ แบตเตอรี่เอามาก่อน เผื่อผมเจอรถ ผมจะได้ซ่อมรถ ก็ดูเหมือนจะมีแบตเตอรี่เพียบเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีอาหาร ส่วนกระสุนนี่ก็แทบไม่เจออยู่แล้วล่ะในปั๊ม เอ้ย อันเนี้ยอาหารดี มันดีตรงที่ว่ามันจะเพิ่มไอ้นี่ด้วยอ่ะ มันเพิ่มความอิ่มแล้วก็ความหิวน้ำด้วย ผมเลยชอบเก็บอันนั้นมากที่สุด มันน่าจะเอาไม้ขึ้นอีกสักนิดนึงนะ ผมไม่เข้าใจเลยทำไมเกมมันชอบทำอย่างเงี้ย เราเลยซุ่มยิงใครไม่ได้เลย ก็ผมลืมบอกไปนะครับ เรื่องปัญหาก็คือ เกี่ยวกับ DayZ ครับ ผมได้ลองกลับไปเล่นมาหลายชั่วโมงแล้ว แล้วผมคิดว่ามันไม่ work ว่ะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีปัญหา เซิร์ฟเวอร์ หกสิบ คนนะ มีปัญหาเรื่อง loot ไม่เจออาหาร ไม่เจอปืน ไม่เจอกระสุน เจอแต่เสื้อผ้า แม้แต่หินเนี่ยยังแทบหาเก็บไม่ได้เลย คิดเอาเลย ผมก็เลยคงจะต้อง คงจะต้อง cancel DayZ ไปก่อนนะในตอนนี้ พอมันสบายดีขึ้นแล้ว เราก็จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ในตอนนี้ก็คงไม่หรอกครับ เพราะฉะนั้นผมเลยหนีมาเล่น Miscreate แทนไง เพราะว่าผมคิดว่า Miscreate นี่แหละมันเป็นเกม Survivor ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วในในตอนนี้ ดีกว่า เอช วัน ซี วัน อีก อืม มีเพื่อนมาด้วยแต่ไม่มีอาวุธ ถ้าไม่มีอาวุธผมไม่ยิง ดูดูแล้วก็นึกถึงเพื่อนสมัยเก่านะที่เคยเล่น เอช วัน ซี วัน กับผม ตอนนั้นเราลำบากมากเลย กว่าเราจะหารถคันหนึ่งได้อะเดินทั่วแมป ว่าแต่คงไม่ใช่หรอกมั้ง ก็แค่บังเอิญมาด้วยกันสองคน อีกคนนึงก็บังเอิญใส่หมวกสีเหลือง แต่ถึงสองคนนั้นจะใช่คนเมื่อกี้จริงๆ ผมคงจะไม่ไล่ฆ่าอีกแล้วล่ะ เพราะตอนนี้เขาไม่มีอาวุธ และอีกอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าสองคนนั้นจะเป็นคนที่ผมเคยฆ่าจริงๆ